จุดแรกที่จะพาไปดูคือถนนชยางกูล ถนนแจ้งสนิท ถนนเลี่ยงเมือง และตามซอยย่อยในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบนี่ครับกลายสภาพเป็นคลองย่อมๆแบบนี้ครับหลังจากมีฝนตกลงมาติดต่อกันเกือบ 3 ชั่วโมง ก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนหลายสายสูงประมาณ 10-30 เซนติเมตรส่งผลให้การจราจรในบางจุดติดขัด แล้วก็รถเคลื่อนตัวได้ช้าเมื่อวานนี้นะครับโดยด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีได้เร่งระบายน้ำออกจากถนนด้วยเครื่องสูบน้ำลงสู่ลำคลองและลำน้ำเพื่อลดระดับน้ำท่วมตามผิวจราจรครับ ในด้านหนึ่งฝนที่ตกลงมาในช่วงเย็นหลายฝ่ายที่อุบลราชธานีบอกว่าก็โชคดีนะครับเพราะว่าหากตกในช่วงที่กำลังมีการจัดงานประเพณีแห่ต้นเทียนเข้าพรรษาอาจจะทำให้การจราจรเป็นอัมพาตไปทั้งเมืองนะครับเพราะว่าตอนที่จัดงานนี่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศหลายหมื่นคนเข้ามาร่วมชมความสวยงามของต้นเทียนพรรษาครับ ส่วนวันนี้อุบลราชธานียังต้องระวังเรื่องของฝนอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้ยังมีฝนอยู่นะครับแต่ว่าฝนไม่เยอะครับคาดว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นครับ แต่ว่าจุดที่ดูจะหนักกว่าก็คือที่นี่ครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับถ้าเราดูภาพจากมุมสูงจะเห็นเลยนะครับว่ามีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านริมน้ำหมันหลังมีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ทำให้น้ำไหลท่วมไร่นาและหมู่บ้านติดริมแม่น้ำครับล่าสุดระดับน้ำเริ่มทรงตัวแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนในตำบลด่านซ้ายตำบลนาหอและตำบลศรีสองรักกว่า 70 หลังคาเรือนครับ ส่วนถนนด่านซ้ายไปสุดที่บ้านนาขาตำบลปากหมันระดับน้ำบางจุดตอนนี้รถจักรยานยนต์ไม่สามารถผ่านได้แต่ว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ สาเหตุที่บอกว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นเพราะว่าถ้าดูสภาพอากาศที่จังหวัดเลยในวันนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้มีการกระจายตัวของฝนฟ้าคะนองแค่40%ของพื้นที่เท่านั้นเองและวันพรุ่งนี้เหลือ20%ของพื้นที่ ก็มีการคาดการณ์นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างวันนี้เนี่ยถ้ามีฝนจริงๆก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในภาคอีสานนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมีฝนลดลงเหมือนกันนะครับส่วนวันนี้ยังมีพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักบางแห่งอยู่นะครับมาดูกันเลยครับภาคกลางก็แถวนี้ครับทั้งกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้นะครับส่วนมากจะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำครับและที่ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดรวมถึงภาคใต้ที่ระนองพังงาและภูเก็ตวันนี้ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งได้เหมือนกันนะครับ